<laughs> ลืมครับผมโอ้โหเมื่อวานไม่รู้จริงๆว่ามีปืนใหม่มาครับ วันนี้ก็เลยต้องมาจัดให้ทุกคนดูสักหน่อยแล้ว ซึ่งปืนกระบอกนี้นะครับก็เป็น พี พี สิบเก้า นะครับ อย่างบา โอ้โห คือลวดลายนี่คือพระเจ้าจริงๆครับใครใช้ปืนนี้นี่คือพระเจ้าปะเนี่ยก็อย่างที่เห็นไปทุกคน <laughs> ผมก็ได้ทำการเปิดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับก่อนนอนแล้วผมก็เลยไม่ได้อัดนะครับแล้วผมมี ซี พี อยู่ประมาณ แปดพัน นะครับแต่ว่าเปิดไม่ได้กระบอกสุดท้ายครับโอ้โหโคตรเฟลเลยทุกคนเอาเป็นว่ารอบสุดท้ายเนี่ยผมก็จะมาเปิดให้ทุกคนดูเลยนะครับแต่ก็เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนดีกว่าว่ามันมีของอะไรบ้างเนี่ยที่เข้ามาใหม่ผมต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่มา cast ช้านะ <laughs> ที่มารีวิวช้านะครับแต่เอาเป็นว่าวันนี้จะมารีวิวแบบมันๆเลยนะครับก่อนอื่นทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมทุกคนโอเคด้วยปืนกระบอกแรกนะครับก็เป็นปืน เอส จี สี่สิบ ครับจริงๆแล้วผมคิดว่าทุกคนน่าจะเห็นไปหมดแล้วแหละแต่เอาเป็นว่าผมจะมารีวิววันที่สองนะครับ <laughs> แล้วก็ เจ สามห้าแปด ครับผมคิดว่า skin ปืนสองกระบอกนี้เนี่ยมันจะเป็น skin แบบคล้ายๆนักเวทอะไรแบบนี้นะครับเหมือนกับเป็นปืนอาบอาคมอะไรแบบนี้เออรวมถึงจะมีร่มใน บี อาร์ ด้วยนะครับร่มใน บี อาร์ ก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็ระเบิดนะครับเออลวดลายมันจะออกเป็นนักเวทจริงๆครับทุกคนรวมถึงเอ่อ wingsuit นะครับเอ่ออักขระอะไรวะน่ะ <laughs> แล้วนี่ครับเหรียญตราครับผมเหมือนเจ้าขมังเวทเลยนะแล้วนี่ฮะก็เป็นเอฟเฟกต์ของ Calling Card ลายใหม่นะครับซึ่งบอกได้เลยว่ามันคือนักเวทครับเอออย่างที่ผมเข้าใจนั่นแหละแล้วท่าทางครับ อือหือ บอลเกงกิมาดิโอ้ไม่ใช่ครับ <laughs> และสุดท้ายก็เป็นตัวใหม่ครับ ผมขอเรียกว่าตัวพระได้ไหมทุกคนจะพูดว่านักเวทเหรอนักบุญดีกว่าเออผมจะเรียกว่านักบุญนะครับ เป็นตัวละครนักบุญ หัวทองคำนะครับปลดล็อก skin โดนยิงหัวบ่อยเออไม่ใช่และสุดท้ายนะครับก็ปืน พี พี สิบเก้า นะครับคือผมบอกได้เลยว่าโคตรเท่ฮะเท่จริงๆอย่างชอบเลยผมบอกได้เลยว่าชอบจัดครับปืนกระบอกนี้ลวดลายมันโคตรเยอะครับและเวลาเราถือเนี่ยโคตรเท่มีอักขระแบบล้อมรอบปืนไว้ด้วยแต่จากที่ดูมานะครับไม่มีเอฟเฟกต์อัปเกรดนะครับเช่นแบบเรายิงสองตัวสามตัวสี่ตัวเนี่ยมันจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์ skill เอฟเฟกต์ skin อะไรแบบนี้เนาะมันไม่มีนะครับแต่ว่าก็สวยเหมือนกันครับมาเดี๋ยวเราเปิดเลยแล้วก็ลองดูนะครับว่าการเปิดตัวคลิปของมันเนี่ยจะเท่ขนาดไหนครับ let's go let's go นักเวทของจริงครับ จอมขมังเวท holy shit สวยจัดครับทุกคนสวยมากผมบอกได้เลยว่า skin นี้ใครที่เป็นนักสะสมนะครับต้องมีไว้ครอบครองครับ <laughs> บอกไว้เลยว่าต้องมีฮะแล้วนี่ครับผม calling card ใส่ไปเลย calling card รอบนี้นี่ดูเท่จริงๆนะครับมีไฟฟ้าอะไรแบบนี้ผมชอบมากเลยแล้วก็ skin ปืน พี พี สิบเก้า นะครับผมก็จะเปลี่ยนของแต่งมันเล็กน้อยนะครับทุกคนเพราะว่า ปืนกระบอกนี้มันเป็น เอส เอ็ม จี นะครับผมก็เลยคิดว่าของแต่งนั้นน่าจะต้องเปลี่ยนเยอะครับเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนโอเครอบนี้ผมจะลองแต่งประมาณนี้แล้วลองไปเล่นดูแล้วกันนะทุกคน <laughs> ก็ลองแต่งแบบแบบใหม่บ้างนะซึ่งผมจะใช้เป็น magazine ตัวคูณร่างกายนะเพราะว่าผมอยากลองยิงแบบขาแขนอะไรแบบให้ความแรงมันเท่ากันนะครับแล้วก็จะเพิ่มระยะ damage นิดนึงนะครับ damage ระยะ damage ก็อยู่ที่ห้าสิบหกนะครับทุกคนแล้วก็ตัวละครครับโอ้โหตัวละครใหม่ด้วยอย่างเอาว่ะเฮ้ยเราลองเล่นอะไรแปลกๆไปทุกคนเราลองแบบเอาตัวละครตัวนี้ลองใส่ดาบซามูไรดูดิ <laughs> มันจะเป็นยังไงวะโอ้โห มันเข้ากันไหมเนี่ย <laughs> ทุกคนคือมันไม่เข้ากันเลยเว้ยโอ้โหจบเลยผมไม่ใส่ละกันนะครับแล้วตัวเนี้ยช่วงนี้ Call of Duty เป็นอะไรก็ไม่รู้ครับชอบเอาตัวละครที่มีภาพโพกหลังมาครับโอ้โหอีกนิดนึงนี่จะมีซูเปอร์แมนแล้วนะผมคิดว่านะไปครับผมทุกคนเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูดีกว่าว่าเอฟเฟกต์มันจะเท่ขนาดไหนนะครับแล้วเวลาไปเล่นจริงเนี่ยปืน พี พี สิบเก้า ยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะวันนี้ผมจะไปลุยให้ทุกคนดูแบบเต็มเหนียวเลยนะครับป่ะ let's go
เฮ้ยเพื่อนพอดีอยากเติมเกมเปย์สาวอ่ะ
หา
มีร้านดีๆแนะนำไหมอ่ะ นี่ไงล่ะ Over Top Up ร้านเติมเกมชั้นนำ สะดวกรวดเร็ว ปลอดภัย เพียงแค่ สาม ขั้นตอนง่ายๆ หนึ่ง เลือกแพ็ค สอง โอนเงิน สาม ส่ง ไอ ดี ให้ทางร้านเติม
เฮ้ยทำไมมันง่ายจังเลยอ่ะ
ใช่ไหมล่ะ เพียงเท่านี้ก็รอ ซี พี เด้งเข้าตัวได้เลย หากใครสนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ
โอเคครับผมได้มาเป็นนุกชาวรัสเซียฮะอันนี้ผมจะลงแรงเลยนะครับวันนี้รอดูกันว่าความชิลมันจะเป็นยังไง แต่ก่อนอื่นบอกได้เลยว่าตัวละครอย่างเท่ครับ <laughs> ตัวละครเท่แล้วก็ปืนก็สวยด้วยนะทุกคน มา มาลองปืนใหม่กันหน่อยซิวันนี้ ขอแบบตึงๆแบบตึงๆอะครับ โอเคผมไม่รู้ว่าผมโอ้โห ผมไม่รู้ว่าผมจะแต่งอะไรผิดไปหรือเปล่านะครับ ก็ถ้ามันเล่นแล้วมันยิงไม่ค่อยแรงเนี่ยก็อย่าไปว่ามันนะ <laughs> โอเคมาครับเฮ้ย โหชิบหายละมุมแบบนี้ผมเสียเปรียบ เอ้าโอ้โหจอหลุดทุกคนเอ้าเฮ้อ โอ้โหโดนสไนสอย โทษทีครับผมทุกคน ช่วงนี้แบบต้องซื้อสายใหม่แหละใครอยากจะ donate ให้ไปซื้อสายเอ่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ของการ capture ใหม่ก็ donate มาได้นะครับ <laughs> ช่วงนี้เงินไม่ค่อยจะมี เออ แหลมแหลมไป โอ้ยมันยิงทะลุไม่ได้ครับ โอ้เยอะนะเยอะนะเยอะนะ เยอะอยู่นะ โอ้โหเน้นๆครับ เอส เอ็ม จี เหรอวะเนี่ยยิงไกลอย่างนิ่งเลยครับทุกคนบอกให้โอ้โห แต่ sniper ก็เกินไป <laughs> โอ้โห skin สวยจริงๆครับแต่น่าเสียดายตรงที่ว่ามันไม่สามารถอัปเกรดตอนยิงได้ครับ และที่สำคัญตอนนี้ที่ผมเล่นนะครับก็เป็นโหมด Hard Point นะครับ อาจจะลำบากนิดนึงนะครับทุกคนเอาเป็นว่าผมจะไม่ค่อยสนเรื่องเหยียบละผมจะขอ ไล่ยิงอย่างเดียวเลยแล้วกันนะครับน่าจะมันกว่าเยอะ จะไปไหนจ๊ะ อุ้ยอุ้ยเพื่อนเพื่อนช่วยหน่อยดิเฮ้ยมันจะตายแล้วเนี่ย เออสวยงามโอ้โหเอฟเฟกต์แบบอย่างแจ่มทุกคน จอมขมังเวทมาแล้วจ้าโอ้โห ดักเลยโอ้ไม่ได้เล่น hardpoint นานมากครับทุกคนตั้งแต่ลง rank มานี่แบบส่วนน้อยเลยที่ผมจะเจอ hardpoint ไม่ค่อยเจอเลยดีกว่า มาขอดันหน่อยแล้วกันมันเป็น hardpoint โอ้โหว้าวเออโดนไปวะ โดนไปเลย โดนไปเลยโอ้โหอย่างแรง <laughs> ไม่เคยเอ่อยังไม่ค่อยทำคลิปรีวิวการเล่นแบบไอ้นี่จริงๆจังๆเลยนะทุกคนโล่อะ น่าจะมีบ้างในช่วงนี้ โอ้โหเกือบได้ แมนโอวอร์ก็แรงเอาเรื่องอยู่นะครับช่วงนี้ โอเคเฮ้ยขวา ก็มาดิเอาซ้ายมือโอ้โหลูกซองว่ะ คือช่วงนี้ลูกซองก็แรงเหมือนกันนะทุกคนบอกให้ยิงไกลโคตรๆอ่ะเออเล่นลูกซองนี่แบบ เอ้ยได้ตัวหนึ่งเว้ยเล่นลูกซองนี่คือไล่ชาร์จด่านเอ่อวางระเบิดนี่คือชิวๆเลยครับทุกคน <laughs> เออได้สองตัวเว้ย โอเคอยู่อาจจะตายบ่อยหน่อยนะครับถ้าเป็นโหมด hardpoint นะทุกคนเพราะว่าเราต้องใช้ตัวเราไปแลกนะครับเพราะว่า โหมดนี้มันไม่ใช่เก็บแต้ม kill ไงเออผมก็เลยต้อง ดันกับเพื่อนบ้างนะครับ เอาเฮ้ยโอ้โหมาลัดเฉย ว่าแต่แรงอยู่นะครับ แต่ผม โฟกัสแค่เอฟเฟกต์มันอะ เอื้อโอ้โหใจโลสุดจอ มาดิเอาเก็บหมดอะครับจังหวะนี้ เราต้องอ้อมไปแบบ professional แปมเรียบร้อย แปมอุ้ยชิบหายละ ได้อยู่เว้ย ได้อยู่เว้ยโอ้โหเก็บหมดหมดทุกคนอยากโหด โอ้ my god แต่ว่าเปลี่ยนจุดแล้วว่ะแต่เราแต้มของเราแบบโดนนำไปเยอะมาก เอ้ยข้อดีของมันก็คือกระสุนมันเยอะครับ <laughs> กระสุนเยอะลั่นเร็วด้วยนะครับ พี พี สิบเก้า นี่คือสุดเหมือนกันอ่ะ โอ้โห นายนี่มันก็ซุ่มดีจริงๆตอนนี้เราเหยียบจุดได้ครับผมจะพยายามเป็นหน่วย cover ให้เพื่อนแล้วกันนะครับทุกคน มันเกิดฝั่งบ้านเรา สองตัวว่ะ เอาได้ปะเนี่ย ของมันแรงอุ้ยอุ้ย แต่มันแรงจริงไงทุกคนมันเป็น เอส เอ็ม จี ที่ยิงไกลได้โคตรแรงเลย โอ้โหแต่ว่ามันลั่นสู้กับ คิว คิว ไนน์ ไม่ไหวครับถ้าเป็น สู้กับจำพวก เอส เอ็ม จี ประเภทเดียวกันเนี่ยผมว่าข้อเสียมันอยู่ตรงนี้แหละมันอาจจะลั่นช้ากว่าปืนอื่นๆแล้วก็ มันแบบมันไม่ค่อยแรงเหมือนปืนอื่นนะครับอันนี้ผมค่อนข้างมั่นใจนะแต่ข้อดีของมันเลยก็คือมันสามารถแต่งให้ระยะ damage มันไกลได้ครับเออมันก็เลยสามารถเล่นในระยะไกลได้นี่เอง <laughs> เป็น เอส เอ็ม จี ที่แบบโอ้โหครอบคลุมมาก ตอนนี้ก็ เปลี่ยนจุดอีกแล้ว โหมันนานมากเลยอะ hardpoint อะ เอ้ย เฮ้ย เอ้ยเก็บหมดเว้ย ยังไงอะเพื่อนยังไงอะครับเก็บหมดอะครับ เอ้ยหูยเอาว่ะ แรงจริง แรงเกิน บอกเลยระยะกลาง เอส เอ็ม จี กระบอกไหนก็สู้เราไม่ได้ครับ เอ้านึกว่าตายไปแล้วผมปิดซูมเมื่อกี้ โหปล่อยระเบิดยุงอีกแล้ว ก่อนละเอ็ด โหตอนนี้ทำไมมันเดือดจังเลยวะ รีวิวปืนใน Hardpoint นี่อย่างเดือดอุ้ยพ่อมา พ่อมาแบบนี้ เอ้ามันหลบอะ โอ้โหรถก็ระเบิดไปแล้วด้วย เอาไงดีวะเนี่ยผมต้องใช้ Predator แล้วแหละทุกคน โอ้โห ต้อง Predator แล้วล่ะไม่งั้นผมคิดว่าน่าจะชนะยากเลยครับ ไป เออเรียบร้อยไป มาดิครับ มาดิครับ โหแรงมากว่ะ ทุกคน พี พี สิบเก้า ลงแรงเลยได้เลยเนี่ย เราไปแต่งตามแล้วเราไปใช้ดูครับ กระสุนมีหกสิบสองอ่ะคิดเอา ไม่ใส่ magazine ก็ได้อ่ะ เออทำไมผมใส่ magazine ทำไมวะเนี่ยทั้งที่กระสุนมันก็เยอะอยู่แล้วเอ้าโหโดนโล่ ถ้าไม่ใส่ magazine ผมคิดว่าน่าจะดีกว่านี้เยอะครับปืนมันน่าจะเล่นได้ดีกว่าอีกนิดนึงแต่กระสุนมันอาจจะน้อยลงนะครับ พูดไปเรื่อยแล้วเนี่ยวันนี้ เอาเอายิงก่อนเหรอเอ้ยโหมีอีกตัวหนึ่งเออ เอา ทำไมไม่ตายวะเนี่ยเมื่อกี้ โหปาไม่โดน โอเค อะไรอยู่วะเนี่ย โอ้โหอย่างเยอะโอ้โห เยอะเกิน โอ้ตอนนี้คือแต้มเราโดนนำโด่งเลยว่ะทุกคนเอาไงดีวะเนี่ย ไม่จะแพ้อีกแล้วเหรอ เฮ้ยมีอีกตัวหนึ่งโอ้โหลูกซองว่ะ โอ้โหผมคิวไปสามสิบหกคิว ถือว่าเอามันแล้วกันนะครับถ้าหากว่าตานี้มันแพ้ ปาไป เออ มาดิ มาดิครับโอ้โหไม่โดนว้าวอีกแล้วโอ้โห โอ้เล่นโล่ที่แบบเสียหลักไม่ได้เลยจริงๆ ก็เลยแอดอีกแล้วเหรอวะ ไม่ใช่ครับ โอเคปล่อยไป โอ้โหมันวิ่งตามมาเลยนี่หว่าเออมีกอไลแอดอีกแล้วทุกคน โอ้โหลิบหลี่และความฝันของผมตอนนี้ก็ยอมยอมไปก่อนแล้วกันคิวเยอะไปก่อนเว้ย โอเค ป่าทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยต่ออีกตากันเลยดีกว่าครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ let's go
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวรอบนี้แนนมารับช่วงต่อจากเบสนะคะ ว่าแนนก็เอออยากลองพากย์บ้างเห็นเบสทำทุกวันก็อยากลองดูเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยจ้าในด่านด่านเลยด่านอะไรฮะ
<laughs> ไม่รู้
เอาโอเคเบสกำลังไปแล้ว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 ปาระเบิดไปปาระเบิดไปตุ้ม
<laughs>
<laughs> โอเคสองตัวไปแล้วค่ะเออเออสองตัวไปจุกจุก
ถูกถูก
จุกจุกเลยจ้า
ไม่ได้ขายปลานะมาเล่นเกมเลย
เออหลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อย
ตัวนั้นมันมีสไนอยู่บนบ้านอะ
เออมีสไนอยู่บนบ้านไปเบสวิ่งไปวิ่งไปเอายิงยิงยิง
วิ่งไปไหน
โอเคไม่รู้วิ่งไปไหนก็ไปโอเคระวังข้างหน้าระวังข้างหน้า
เอ้ยปืนสวยว่าวันนี้มารีวิวปืนนะ
อ๋อเออปืนสวยมากเลยมีสีม่วงกับสีชมพู
เอ้ยเอ้ย
โอ้โหก็มาดิครับนอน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 ก็มาดิครับนอนนอน
โอเคไม่มีอะไรเล่นเลย
ไม่ โอเค เยี่ยมไปเลยอ้าว
โอ้โคตรแรง
โอ้ยแต่แต่นี่เพิ่งตายใช่ไหม
ใช่ใช่
เก่งมากเลยค่ะไปครับไปครับเจอไปดิครับ
เจออะไรกูตาย
อ๋อ <laughs> อเวทวิ่ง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 
โอ้ย
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าโอเคสวย
เก่งวะเก่งวะ
เออเก่งไปครับไปครับ
ไปไหน
ไปก็ไปไหนก็ไปอะ
ได้ยินเสียงได้ยินเสียง
โอ้ยทำไมอันนี้ได้ยี่สิบห้าคือมีคนยิงมาก่อนแล้วใช่ไหม
นี่
ใช่โอเคครับน้อนๆอย่ามาสู้กับอย่าเอออย่ามาห้าวกับพี่เบสนะครับน้อน
เป็นอะไร
ๆอย่ามาเอ้าอันนี้อะไรอะ
อุ้ย โดนโดนรถ
ฮะ
เออนั่นแหละเรามาเล่นเองจะรู้
ก็เล่นไม่เป็นไงคือทุกคนเข้าใจว่าแนนมีสิทธิ์ได้แค่ภาคอะแต่แนนไม่มีสิทธิ์เล่นอะ
ไม่ได้ไม่มีสิทธิ์หรอกเล่นไม่เป็น
เออเล่นไม่เป็นก็ตามนั้นนะคะทุกคนค่ะ
บอกไปบอกบอกคนดูว่าด่านนี้เป็น
โอ้โห บอกคนดูว่าอะไร
domination
ฮะ
ด่าน domination
อ๋อด่าน domination ค่ะโอเค let's go
ได้ยินนะได้ยินเสียงวะ
เสียงเออได้ยิน
เออน่าจะอยู่ข้างบนเอ้ยโดดลงแล้ว
มีอยู่อยู่ข้างบนเหรอ เอ้าตรงไหนอะ
ไม่รู้อ่ะ
เอ้ยแนนได้ยินเสียงแนนได้ยินเสียง
ยังอยู่ในบ้านยังอยู่ในบ้าน
เออเออเออใช่ใช่
ออกไปนู่นละ
โอเค
บอกว่าในบ้านก็ยังพูดว่าในบ้าน
อย่ามาห้าวกับพี่เบส อะไร
ไม่รู้
อย่ามาห้าวกับพี่เบสนะคะน้อนๆ
มาดิ มาดิครับ
เออก็มาดิเอ้ยเอ้ยสองตัวครับอ๋อสามเหรอ
เอ้ยเอ้ยโอ้โหเก็บสาม เอา มาเดี๋ยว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 
สวย
อะไร
<laughs> สวย
เฮ้ยลูกซองโอ้โห
ไปไหน
เนี่ยใกล้จบแล้ว
ก็มาดิครับน้อง
โอ้โหแต่มันแรงมากครับทุกคน
ๆปืนที่เบสปืนเบสก็แรงนะ
เหรอดูเป็นเหรอ
เออ
แรงใช่ปะ
เออก็แรงไงแรงแล้วก็สวยด้วยไง
เออ
สวยด้วยแล้วก็แรงด้วยนะคะทุกคนก็สนใจก็เออ
เอออะไร
ก็ก็สนใจก็เอามาเลย
โอเคจบไปราวแรกเหลืออีกรอบหนึ่ง
เหลืออีกรอบเหรอ
ใช่ใช่
รอบอ๋อรอบไหนมันเจ็ดสิบห้า
คือมันจะเก็บแต้มไงรอบอันเนี้ย
โอเค let's go
โอ้ไม่พัง
ไปเลยครับน้องๆไปยิงคนนั่นแหละ
ไปไหนอีกแล้ว
อันนี้ควันอะไรอะเบส ใครมาเผาขยะตรงนี้
ใช่ ไม่ใช่ เป็นระเบิดควัน
อ๋อ
เขาปิดทางเพื่อไปเหยียบจุดไง
อ๋อนึกว่ามีคนมาเผาอะไร
อืม
ได้ยินเสียง
นี่ไงล่ะ
นี่ไงล่ะ
skin สวยปะอย่างสวยเลยอะ
สวยสวยอย่างสวยเลย
เหรอ
เออ อย่างโหดอ่ะ
อืม
เอออย่างโหดอ่ะ
ก็มาดีครับ
ก็มาดิเออก็มาดิครับ
โหสุดว่ะ นี่ไงล่ะอัดหน้าไปดิ ไม่ไม่
เอ๊ะ
จะใครใครขยับไปใกล้ทำไมเนี่ย นั่งใกล้เดี๋ยวต้องใช้พื้นที่ในการเล่นเกมเข้าใจปะ
จะไม่มีสติใช่ไหม
ใช่
โอเค ข้างล่างเบสได้ยินเสียงข้างล่าง
เออ
ลงไปดิ
ลงไปทำไมอะมันใช้ War Machine อยู่โอ้
อ๋อ อ้าวเห็นไหมไม่ลงอ่ะมันก็ขึ้นมาดิ
ซองมาหลังอีก มันคนละตัว
อ๋อ
ไปแล้วจ้า
ไปไหน
ชนไปเลยดิ
<laughs>
เอ้าว้าว
อ๋ออันนี้มาให้ชนได้เหรอ
ใช่ใช่
ชนแล้วตายเลยเหรอ
ใช่ ได้อยู่
ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ
ได้อยู่แปลว่า
ไม่ได้
เหรอ
แปลว่าได้
พูดอะไรกันเนี่ยเอ้ยโอ้โห
เบสแล้วทำไมชุดเบสเป็นเหมือนแบบราชา
ใช่เหมือนคล้ายๆกับราชานักบวชอะไรแบบนี้นักเวท
ไปสุ่มมาเหรอเปิดกล่องมาเหรอ
ไม่ไม่เขาแจกฟรีทั้งเซิร์ฟเลย
อ้าวเหรอ
โคตรดี
ฉลองอันนี้มั้ง
ฉลองอะไร ฉลองไปเรื่อย ฉลองไอ้ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบ
เออ
จะเหลืออะไรไหมเนี่ย มาแล้วครับลูกซอง ไอคิวเรามันต่างกันเลยน้อง
เออไอ้นอนรู้ไว้
มาเลยครับ นายก็พูดดีเสียงเว็บจะเบาอ่ะ
ก็เนี่ยก็ดูอยู่เนี่ย มีเขาจุดจุดพลุด้วยเหรอ
จุดพลุ
เมื่อกี้อ่ะ
มันเป็นระเบิดไฟเย็นน่ะเคยฟังยังโอมปะ
อ๋อ เออ
ลองร้องดิ
ลืมอ่ะ
เอ้า นี่ อะไร
ฮะ
ภาคดีภาคดีเร็ว
ก็ยังไงอ่ะเอาเบสไปเลยค่ะไปเลย
อืม โอ้ยิงระยะไกลโคตรแรง
เหลืออีกโอ้โห เหลืออีกไม่กี่คิวเองเบสชนะละ
มันไม่ใช่คิวมันคือแต้ม
เอาเหรอ
คิวมีแค่ไหนแต้มมันก็ขึ้นตามเวลาของมันนะ อุ้ยโอ้โหซามูไร
โอ้โห เออ
อะไร
คนเมื่อกี้ชุดเหมือนเบสมากเลย
ใช่เหรอ
โอ้
ทำไมเขาไม่ใช้เนาะชุดอย่างสวยเลยแต่แจกหมดเซิร์ฟก็ไม่ใช้กัน
เออทำไมไม่ใช้กันอ่ะสวยนะจะได้เป็นแบบ แบบว่าร่วมร่วม <laughs> ร่วมแสดง
โอเคชนะเรียบร้อย
โอเค
บอกทุกคนหน่อยให้กดไลค์แล้วก็ไว้เจอกันใน
ทุกคนก็
อี พีหน้า
โอเคทุกคนอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดกด sub ด้วยนะคะแล้วก็ไปเจอกัน อี พี หน้านะถ้าสมมุติว่าคลิปนี้เนี่ยแนนพากแล้วมันแบบโอเคมันไปต่อได้ก็
มันยังไง
คลิปหน้าแนนก็จะมาพากให้อีกต่อๆไปนะคะบ๊ายบายค่ะ